เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ultimate Theater Simulator นะครับก็ใช่ครับเป็นแนว Simulator อีกแล้วกับการจัดการบริหารโรงละครเรานะครับไม่ใช่โรงละครดิโรงภาพยนตร์หรือเรียกว่าโรงหนังก็ได้นะครับมันเรียกได้หลายแบบคือส่วนมากผมจะเรียกแบบทับซ้อนกันไปเลยบางทีก็โรงหนังบางทีก็โรงภาพยนตร์อันนี้ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะก็เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนการจัดการเลยแล้วกันนะครับก็คือบทที่สอนทั้งหมดมีสิบสองขั้นตอนเฮ้โคตรเยอะ <laughs> น่าจะจบ part นี้มั้งกว่าจะกว่าจะเคลียร์เสร็จนะครับเอ่อกด วีค้างเพื่อเอาไม้กวาดแล้วก็ไม้ถูพื้นนะครับนี่มีไม้กวาดไม้ถูแล้วก็มีไฟฉายด้วยเราจะส่องอะไรกลางคืนหรือว่าที่นี่จะมีอะไรแปลกๆโอเคแรกอันนี้เป็นไม้กวาดอ่าแล้วก็ตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นไม้ถูนะเออคาบอะไรไม่รู้นะอ่ะโอเคแล้วก็ไอ้ตรงใยแมงมุมนี่คือต้องใช้ไม้กวาดใช่ไหมอ่าใช่ครับ <laughs> โอเคแล้วก็เหลือหนึ่งพื้นที่เอาละเคลียร์ครับแล้วก็พวกนี้คืออะไรอ๋อซ่อมแซม repair นั่นเองเนี่ยฮะอันนี้เป็นส่วนเคาน์เตอร์เอ้าอันนี้โอ้นี่เป็นส่วนต้อนรับลูกค้าใช่ไหมแล้วตรงนี้คืออะไรเหมือนเป็นเคาน์เตอร์ที่ใช้แบบคิดตังค์นะเออหรืออาจจะต้องขายพวกขนมหรือเปล่าอันนั้นคือด้านหน้าแบบรับลูกคงลูกค้าอะไรอย่างนี้นะครับช่างเหอะเดี๋ยวรอเขาสอนไปครับนี่อะไรอันนี้ออฟฟิศโอเคซ่อมก่อนฮะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง <laughs> อ๋อเป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็ช็อปออนไลน์กันได้แล้วฮะณตอนนี้ก็คือซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับซื้อชั้นวางแล้วก็ส่วนขนมชั้นวางอันนี้ไงโชเชโอเคแล้วก็ขนมครับทำตามเข้าไปก่อนตอนนี้อุ้ยฟรีด้วยแจกฟรีบวกเพิ่มได้ไหมไม่ได้โอเคขอบคุณครับแล้วก็ไปหยิบขนมขนมชั้นวางมาวางไว้ซะอุ้ยมาแล้วครับโอ้ fast fast delivery <laughs> ส่งเร็วทันทีโอเควางไว้ก่อนครับไม่รู้ว่าลูกค้าจะมาในส่วนของทางไหนบ้างอันนี้ขนมกด R เพื่อเปิดโอเคเปิดกล่องก่อนนะครับไม่งั้นจะใส่ไม่ได้อะโอ้คลิกขวาเหรอ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ถังขยะเฮ้ยส่วนมากเดี๋ยวนะถังขยะส่วนมากจะอยู่ข้างนอกนะแต่อันนี้อยู่ข้างในเอออาจจะแบบต้อนรับลูกค้าแบบซื้อขนมขนมเสร็จหรือแบบออกจากโรงหนังแล้วก็มาทิ้งตรงนี้นะครับหรือไม่แน่อาจจะให้เราทิ้งไม่ให้ลูกค้าหรอก <laughs> เออนะครับอ่าแล้วก็ส่วนส่วนนี้คือนำถังขยะไปทิ้งเมื่อถังขยะเต็มก็ให้ถือถุงขยะไปทิ้งโอ้เราสามารถจ้างคนงานได้ด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราทำเองไปก่อนอ่าช็อปออนไลน์อีกแล้วนะครับเอ่อคือ supply ภาพยนตร์ ซื้อโปรเจคเตอร์ แล้วก็หลอดโปรเจคเตอร์หนึ่งหลอด แล้วก็อุปกรณ์ภาพยนตร์เป็นเทปนะฮะ เทปหนึ่งเทปคือเทปภาพยนตร์ move เทปบ่ cinema พาย โอเค นี่ไง cinema ครับ ซื้อหลอด มันหลอดไฟ เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะครับ โอเค น่าจะใช้ฉายอะ เอ่อ กับ อะ เอ้า ทำไมกลับ quest เดิมไหม แป๊บนึง ผม เขาบอกซื้อหลอดกับอะไร หลอดกับเทป เทป เดี๋ยวมันต้องมีของฟรีดิ เอานี่ฉายฟรีนี่ ใช่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ เอาเดี๋ยว อันนี้มันเทป คือ เอ้า อันไหนก็ได้ใช่ไหม มัน อ่ะ เดี๋ยวนี้มันบอกก็ฟรี ตกลงผมเอาไหนได้ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไม quest เมื่อกี้มันหายไป อ๋อ นี่ไง โอเค ซื้อซื้อซื้อไปเถอะของฟรี เอา quest quest เอ้ย quest หาย แป๊บนึง แล้วดิ โอ้โห มันขึ้นทับไอ้ช้อปปิ้งออนไลน์มันด้วย อ่ะ วันนี้ห้องเก็บของ โอเค ผมไม่ใช้ครับห้องเก็บของ เดี๋ยวนะ ผมต้องทำอะไรอีก แป๊บหนึ่ง มันเข้าอันเดิม อันไหนฟรีผมซื้อนั้นแหละ อ๋อ ไอตัวที่ฉายมาเนี่ย เอาละกว่าจะเคลียร์แล้วก็ขึ้น quest เดิมอีก <laughs> โห ตัวลำบากแล้วตอนนี้ มันซ่อนได้ด้วยนะครับ แต่ผมจะไม่รู้ดิว่าเราต้องทำอะไรขั้นตอนยังไงนะฮะ มันต้อง เฮ้ย โห เป็นกล่องแบบ เฮ้ย ใจเย็น จะเพิ่งพัง เฮ้ย เออ มันก็ทำดีนะ ส่วนมากก็คือเขาผสมของอ่ะ ก็จะเป็นแบบกล่อง กล่องแบบกล่องกระดาษเฉยๆนะ แต่นี้รู้สึกว่าจะเป็นของแบบ เป็นโรงหนังรู้สึกว่าจะใช้แบบเป็นกล่องพลาสติกแบบหรูหราขึ้น ไม่ใช่หรูหราคือแบบได้มาตรฐานนะครับ แล้วประเด็นคือตอนนี้ผม ผมต้องทำอะไร อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ผมวางก่อนได้ไหม โอเค เข้าก่อนนะครับ คือ quest ตัวนี้เขาชี้มาตรงนี้นะครับ และไอ้ตรงนี้ก็ขึ้นแบบ เออ เราต้องไปช็อปที่เดิมอีกแล้ว ผมแบกไม่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวไปวางข้างในก่อนนะครับ คือผมซื้อมาละ เยอะแบบเยอะมากๆ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะครับ น่าจะมีหลอดแล้วก็ ไอ้ตัวโปรเจคเตอร์มันนะฮะ อันอีกหนึ่งก็น่าจะเป็นภาพยนตร์หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นขึ้นมันฟรี อันไหนฟรีผมหยิบหมดอ่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้จะหยิบ เออ โอเค ผมต้องเปิดไหม แป๊บนึงฮะ โอ้โห นี่ห้องน้ำฮะ อันนี้ห้องน้ำแป๊บนึง อันนี้เป็น โอ้ หนังที่จะเล่นใช่ไหม อันนี้ตรงนี้น่าจะเป็นโรงหนัง ผมต้องทำอะไรบ้างแป๊บนึง อุ้ย มืด มืดจัดๆเลย เอ่อ เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ห้องฉายอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ห้องฉาย ผมว่าต้องแบกมาตรงนี้ชัวร์เลย เปิดไฟได้ไหม มันเปิดให้เองแล้วฮะ โอเค งั้นเราต้องจัดเตรียมแล้ว ผมไม่รู้ว่าใช้ไง แต่เท่าที่รู้คือ ผมเคยผ่านโรงหนังมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันคล้ายกันหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงแบกใส่ได้เลยครับ อ่า โอเค แล้วกล่องนี้ต้องทิ้งเลยใช่ไหม โอ้โห โคตรเสียดายเลย แบบเอ้ยมันสามารถเอาไปเก็บ เขาเรียกว่าเอาไปแบบเอาไว้เผื่อใส่อย่างอื่นเนี่ยได้นะครับ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไม่มีที่ใส่ด้วยเอาเอาแล้วตูโอเค เอ่อเออเดี๋ยวไว้ในห้องนี้ก็ได้ เผื่อแบบมันต้องได้ใช้ครับ มันมีหลอดกับหนังอันอันไหนที่เป็นหนังอันนี้อันนี้ได้เป็นหลอดนะฮะ ผมต้องเปิดอะไรก่อนเฮ้ยโอ้มันเปิดได้ อ่ะโอ้นี่วางแบบนี้เลยโอเค อันนี้ทิ้งก่อนทิ้งก่อนอันนี้จะเป็นหลอดไฟ ไม่ใช่เป็นหลอดโปรเจคเตอร์อะ เออผมต้องทำไงแป๊บหนึ่ง โอ้โหไม่มีโต๊ะให้ยืนบ้างเหรอ อันนี้ปิดก่อนไม่เห็น อ๋อโอเคกดเข้าตรงนี้ได้ครับ มาหยิบต่อแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหใช้มือหยิบซะด้วย แล้วผมออกไงโอเค อันนี้ก็น่าจะอ่าโอ้เป็นเทปหนังนี่ใช่ไหม อ่าใช่ด้วยครับ อันนี้ชื่อหนังเป็นชื่อภาษาไทยที่ผมแปลได้นะคือความโกลาหลเอ่อที่เป็นอันตรายนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ไงเดี๋ยว <laughs> quest เปลี่ยนแล้วเหรอ อ่าทิ้งไปครับ อ๋อเขาบอกว่าให้เราเก็บ เก็บของเข้าในคลังของเรานะครับแต่ประเด็นคือผมเก็บไปแล้วนี่ เก็บอะไรอีกโอ้โห ตัวของไม่ใส่แล้ว <laughs> ไม่คือผมพร้อมที่จะฉายแล้วนะ อืมคือจะบอกว่าผมไม่เมื่อกี้มันไม่ขึ้นไงผมต้องสั่งอีกใช่ไหม เอาเป็นขนมแล้วกัน ในตังเราเหลือครับ อืม แล้วก็ต้องไป ใส่ใช่ไหมใส่ใน คลังเก็บ เฮ้ส่งมาเลยแล้วก็เอ่ออ่านี่ครับเก็บแล้ว ผมเก็บแล้วทำไงต่อ อ่ะโอ้โหต้องกดหลายรอบมากนะฮะ เออแล้วก็เออนี้เราเคลียร์ไอ้โรงภาพยนตร์ <laughs> ไปประกอบไปนั้นพอดีนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่เหลือก็คือใส่เทปไอ้ตัวภาพยนตร์อะลงไปนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ เชื่อมต่อเอ้าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เชื่อมใช่ไหม คือใส่ไปเฉยๆนะครับ แป๊บหนึ่งอ๋อยังไม่ได้เชื่อม นี่ไง อึ๊บดึงอ่าเรียบร้อยครับ เชื่อมต่อแล้วแล้วก็ทำการ ออนใช่ไหม แล้วแล้วใครจะดูผมถามก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม quest ถังขยะมันขึ้นอีกแล้ว เอ้า ขึ้นอันเดิมอีกแล้วเดี๋ยวนะ คือ ยังไงอะ ผมเปิด on แล้วนี่ on แล้วครับ อันนี้ปิดดิใช่ไหมแป๊บนึง มันลวนยังไงก็ไม่รู้แฮะ ผมว่าไอเนี้ยลวน อ๋อนี่ไงมันจัดแจงตรงนี้ไหม เวลาเริ่มต้นกำหนดภาพยนตร์ เอ่อจะเริ่มฉายในเมื่อหลังจากช่วงเวลาผ่านไป โอ้ช่วงเวลาแป๊บนึง คือเริ่มต้นกำหนดฉายว่าภาพยนตร์จะเริ่มฉายเมื่อ ใดหลังจากผ่านช่วงเวลานั้นไป คือยังไงครับอันเดี๋ยวดำแป๊บนึงมันมี มันมีสองเวลา ตั้งเวลาจะกำหนดระยะเวลาที่ลูกค้าจะเริ่มซื้อตั๋วเข้ามาในห้องนี้ เอ้ยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวความเข้าไปเคลียร์กันอันนี้คือผมเอาแบบ เรียกว่าของเดิมด้วยกันนะครับ อันนี้ผมต้องไปขายก่อนไหมขายตั๋วก่อนไหมแป๊บนึงอันนี้คือผมเปิดอยู่แล้วมัน ฉายยังไงอะ ผมเปิดแล้วนะ อันนี้มันคืออะไรวะ <laughs> มันขึ้นแต่อันเดิมวะเนี่ย คือผมต้องกดฉายตรงนี้ไหมมีอะไรกดฉายไหมไม่มี มีตั้งค่าครับ อ๋อเป็นโต๊ะโอเค ไม่มีอะไรเพิ่มใช่ไหมอันนี้ผมเพิ่มหกสิบนะ ไม่เกี่ยวนะครับหกสิบหรืออะไรก็มันไม่เกี่ยว โอเคโอเคนี้ก่อนแล้วก็เปิดไว้ก่อนครับ กำหนดฉายใช่ไหม แล้วยังไงเออผมออนแล้วอะ quest ยังไม่หายเลย หรือผมต้องทำอะไรยังไง เดี๋ยวนะมาดูตรงนี้ก่อนครับผมว่าเราต้องเปิดแล้วล่ะ มีป้ายอันนี้ไงป้ายเปิดครับ เอาล่ะผมพร้อมเปิดเร็ว คือตอนนี้โรงหนังมันพร้อมฉายแล้วไง <laughs> ประเด็นคือผมมีขนมอยู่อะ เปิดก่อน เออเดี๋ยวขนมลืมลืมตั้งราคาแป๊บนึง โอ้โหแล้วไอ้ quest มันก็บัง <laughs> เอ่อราคาตลาดอยู่ที่สี่นะครับ สี่จุดสี่ ผมขายห้าแล้วกันอะ สวัสดีครับมีมีคนสนใจครับหนังที่เราใช้ นี่ไง quest มันเปลี่ยนละอ่าความโกลาหลที่เป็นอันตรายนะที่เขาต้องการ มีเขาเรียกว่าเลือกเวลาเดี๋ยวมันต้องมีเขาเรียกว่าเลือกเลือกโต๊ะใช่ไหมอันนี้มาหนึ่งคนโอเคหนึ่งคนก็แถวไหนก็ได้ครับ อ่าพี่ได้ตัวละ ขอตังค์ด้วยครับเอาละนี่ก็เป็นการทอนตังค์นะครับเช็คบิลกด spacebar เพื่อเออได้เอา ผมเอาผมต้องทอน พี่ไม่เต็บเออ ไม่ให้เกินให้เกิน มันเป็นเศษอะโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง ยี่สิบเจ็ดอ่าโอเค โอเคผมครับคนต่อไปครับ ว่าไงเจ๊มาคนเดียว standby อ่าเดี๋ยวผมเฮ้ยโอ้เดี๋ยวเขามีการเลือกที่นั่งด้วยนะครับอย่าลืม <laughs> เออผมเกือบลืมไปเลยว่ะ ลูกค้าสามารถเลือกที่นั่งได้นะ ทอนสองใช่ไหมเจ๊เอิมโอเค ขอบคุณครับ อันนี้ดีหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผม เลือกถูกหรือเปล่า <laughs> ไอ้คนแรก <laughs> ลืมดูดิน่าจะถูกนะรู้สึกผมจะไม่เห็นปุ่มเขียวๆอ่ะ ไม่ใช่ปุ่มเหลืองๆ ที่เขาบอกว่าต้องการตรงนั้นตรงนี้ ฮะ อ๋อหมดแล้วเดี๋ยวเรามาถึงเวลาฉายแล้วใช่ไหมแป๊บนึง เฮ้ยอะไรดิ โอ้เดี๋ยวมันมีลูกค้าตรงนี้ด้วยใช่หรือเปล่า เออ ใช่ว่ะแป๊บนึง เฮ้ยผมว่าผมตั้งเวลาไอ้ฉายมันเร็วเกินไปหรือเปล่า <laughs> แป๊บนึงนะครับเออ ใครอยู่ข้างหน้าอย่าเพิ่งมาเด้อแป๊บนึงผมขอเคลียร์ก่อนมันฉายแล้วใช่ไหมเอ้ย นี่ไงมันฉายแล้ว ผมตั้งเวลาแป๊บเดียวใช่ไหม โอ้ยังไม่ได้ลูกค้าเลยเว้ยเฮ้ย หนังยาวหรือเปล่าได้ได้กี่คนวะเนี่ย ได้สามคน <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวนะคือเสียงพวกนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นแบบ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปเลย มันไม่มีเสียงเพลงไม่เป็นแค่เสียงพากย์เฉยๆใช่ไหม ภาวนาอย่าให้ติดลิขสิทธิ์แล้วกันครับเอาติดที่ผมน่าจะต้องปิดหาเสียงแบบหาวิธีปิดเสียงมันอะ เฮ้ยเคอันนี้มันมีด้วยป่ะ ผมไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่าไม่น่าจะติดมั้ง อยากเข้าไปดูเหมือนกันนะครับ ความโกลาหลใช่ไหม อันนี้พี่ซุปเราใช่ไหมนะ พี่ชายกี่นาทีวะเนี่ย ไอ้ปุ่ม quest นี้ก็ยังไม่หายไป <laughs> เออ มีวิธีปิดเสียงนี้ไหม เดี๋ยวเสียงอะไรวะ โอ้มีคนปรบมือเฮ้ยเค กูตกใจด้วยว่าเสียงอะไร เออเดี๋ยวนะ อันนี้อ่าอันนี้ก็จบแล้วครับ มันจบอ่าบ่ายโมงครึ่งนะครับ นี่ผมตั้งไว้หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเวลาฉายเฮ้ยเดี๋ยวเวลาฉายน่าจะตั้งประมาณ ครึ่งชั่วโมงอะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้มันเป็นหนังแบบ ไม่ได้ฉายซ้ำนะคือฉายไปเรื่อยๆอะ ผมก็สามารถดูได้นะ ไม่ติดอะไรใช่ไหม <laughs> พอร้ายแบบนั้นเลยกันนะฮะ กำลังดูหนังอยู่ดีๆนะครับ เอ่อโรงละครคุณสกปรกนะทำความสะอาดลูกค้า บางคนอาจจะบ่นว่าโรงละครสกปรกให้หยิบไม้กวาดโอเคอันนี้ทำความสะอาดเราเข้าใจนะครับอ่ะจบแล้ว โอเค ปิดและเปิดเอ็ก quest นี่มันยังไม่หายอยู่เลย แต่มันขึ้นแต่ซ้ำๆกันอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงผมตั้งไอ้นี้ก่อน เปิดไมค์เปิดไมค์ อืมเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ อ่าเวลาใช่ไหมอันเนี้ย เวลาก่อนที่จะฉายนี่น่าตั้งหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้เวลาฉายเวลาเริ่มฉายก็ เอาสักครึ่งชั่วโมงพออะ คือแบบจะได้ ฉายเรื่องอื่นไปเร็วๆนะครับเราจะได้ขายตั๋วเร็วๆขึ้น โอเค ไม่รู้ว่า quest อะไรยังไงบ้าง ไม้กวาดใช่ไหมไม้กวาดหรือไม้ถู จอนนี่เอ่อเฮ้ยเอามีลูกค้ามาอีกแล้ว แป๊บนึงตรงไหนสกปรกบ้างไม่มีใช่ไหม นี่ไง อะไรสกปรกไม่รู้ <laughs> มึงขึ้นให้กวาดก็กวาดไปเถอะ ตรงไหนบ้างเอ้ยข้างในเหรอแป๊บนึงนะลูกค้าข้างนอกเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เวลาจะเริ่มฉาย start start อ๋อแป๊บนึงผมตั้งอะไรยังไงช้าหรือเปล่า โอ้โหตัวยิ่งไม่มีเวลาอยู่ <laughs> ก็ เรื่อง quest ก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยอันนี้ โอเคอย่างน้อยอ้าว ฉายอีกแล้ว เฮ้ยมันเป็นโอ้ฉาย ฉายทีละอันทีละที่โอ้ยมีคนเข้าห้องน้ำว่ะ แล้วตู้จะตามเข้ามาทำไมวะเนี่ย โอเคไอ้ไม้กวาดนี่เคลียร์ครับ แป๊บนึงผมต้องไปตั้งเวลาอะไรใหม่ <laughs> เอ่อ อันนี้มันฉาย บ่ายสองครึ่ง เวลาจบ เวลาจบบ่ายสาม บ่ายสามสี่สิบหรอ แป๊บนึง ผมผมว่าผมน่าจะตั้งอันนี้ผิดว่ะ เอ่อ แป๊บนึงครับ อันนี้เวลาสตาร์ท อันเออเนี้ยน่าจะเริ่มฉายหรือเปล่า start time แล้วก็อันนี้เวลาเล่นไหม บางทีผมอ่านตรงไอ้นี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ครับ อันนี้ลองเป็นสามสิบ อันนี้ก็จะเป็นหกสิบนะหนึ่งชั่วโมง เวลาขายตั๋วหรือเวลาอะไรนะครับ อันนี้ไม่มีใครแล้วผมปิดเลย เออ <laughs> เปิดจะเพื่ออะไรนะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดปิดนี้ผมเปิดแล้วมันยังก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ หรือตรงนี้ไหม ไม่เกี่ยวกันดิ อ่าโอเคกว่าจะหายไปแต่ละ quest <laughs> อ่าตอนนี้เขาบอกว่าโรงหนังพร้อมแล้วนะฮะ หลังจากที่ภาพยนตร์ทุกเรื่องของคุณจะมีเวลาแล้วก็ตั้งค่า เอ่อ สองสามนาทีในการเปลี่ยนแปลงเทปโดยไม่ให้ลูกค้าโกรธ สิ่งสำคัญอย่าสลับเทปในช่วงเวลาที่ฉายเพื่อหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ที่ไม่ดีสำหรับลูกค้าไม่พอใจดีฮะ โอเค เปลี่ยนเทปใช่ไหม คือผมจะไม่ สองสามนาทีในการเปลี่ยน เดี๋ยวนี้ผมตั้งถูกใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงแป๊บนึง บ่ายสาม อ่ะ เออ ใช่ใช่นี้เราตั้งถูกแล้วฮะ ไอ้ที่ว่า start time นี่คือเวลาเล่นนะครับ เวลาที่จะเล่นอีกหนึ่งชั่วโมง เออ แล้วก็อีกหนึ่งก็จะเป็นเวลาหนังฉายนะฮะ สามสิบนาที ใช้ทำไมก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวไปรับลูกค้าก่อนนะครับตอนนี้ มีใครมาหรือเปล่านี่ โอ้ ผมเมินลูกค้าซะเยอะเลยตอนนั้น แล้วก็หนังรู้สึกว่าเราต้องมาตั้งราคานะตรงนี้นะครับ ว่าแต่ทำไมมันถึงมีเศษนะ เราจะปัดเศษไปทั้งหมดโดยการใช้เป็นหน่วยเต็มไปเลยครับ นี่ เก้า แล้วประเด็นคือหนังมันฉายไปแล้วดิ คือผมปิดโรงไหม ปิดโรงแล้วก็แบบ อืม ซื้อตั๋ว ไม่ใช่ดิ ขายตั๋วไปก่อนอะ อันนี้เปิดไปแป๊บๆ ก็ไม่ค่อยแบบมีลูกค้าจะมาทำทันเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าฉายตรงนี้จบหรือไม่ก็ปิดเลย ถ่ายอยู่ใช่ไหม โอเค ปิดครับ ไม่ต้องปรุงต้องเปิดมันแหละ แล้วก็ตอนนี้เรายังสามารถขายได้อยู่ใช่ไหม แต่ไม่มีลูกค้าเข้าเลย เออ ว่าน่าจะต้องนอนก่อนปะ อ๋อ มันเปิดปิดตรงนี้ได้ โอเค เปิดครับ เปิดเปิดปิดปิดซ้ำๆกันไปมา เผื่อลูกค้าจะเข้า เฮ้ยได้ไงมาจริง เอาล่ะจับจองไว้เลยครับ ดี สองใช่ไหมโอเค สอง ดี ได้เลยครับราคาเต็มนะฮะ นี่จะได้ไม่คิดยากฮะ เอ่ออันนี้อ้าโอเค ที่นั่งไหนก็ได้นะผมเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน โอ้บัตรเครดิตนะฮะ โอเค ไม่ยาก เอ้ยเอาเดี๋ยว ไม่ทำไมมันเป็นศูนย์ เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง โอ้มันต้องกดเลขศูนย์ตามหลังด้วย โอ้ยเดี๋ยวลูกค้าเยอะเลยวะ แป๊บหนึ่งนะครับ มาข้างๆกันไปเลยเพ่ ผมของงดรับบัตรเครดิตนะผมขี้เกียจกดเมื่อกี้เลย ว่าไงครับอันนี้ที่ไหนก็ได้อ่ะผมจัดให้เป็น เดี๋ยวนะไอ้ ไอ้ข้างบนนี้อยู่ข้าง อันนี้ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวไอ้ชั้นแถว A นี้อยู่อยู่ข้างบนใช่ไหม ไอ้ D นี่น่าอยู่ข้างล่างไหม <laughs> ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจัดไว้ก่อนนะครับ โอ้ เฮ้ยเปิดปิดใหม่ลูกค้าอย่างเยอะเลยวะ อันนี้ให้ลูกค้าไปรอใช่ไหม เออผมไม่น่าอืมไปยุ่งยากหมดเลยไอ้ ดี สาม โอเคของครับ บัตรเครดิตนะฮะศูนย์มันต้องใส่เลขข้างหน้าก่อนแล้วก็กดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน ขอบคุณครับ ฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ได้เวลาดังฉาย แล้วโอ้ต้องรับลูกค้าตรงนี้ด้วยไม่มีใครซื้อใช่ไหม ใครจะรับทันหรอพี่แค่ขายตั๋วผมก็เสียเวลาพอแล้ว หนังฉายแล้วเด้อ อ๋อต้องเปิดปิดนั่นเองนะครับแล้วตัวนี้มันจะฉายมันเอง เออนี่เราตั้งเวลาถูกแล้วครับ เออก็คือฉายหนังแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ขายตั๋วหนึ่งชั่วโมง ฮ่าฮ่าฮ่า ทันใช่ไหมล่ะ ถ้าตรงนี้ไม่มีใครซื้อเลย <laughs> ไม่ได้แพงนะ ราคากันเองอยู่ครับ เฮ้ยแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มมีกำไรเยอะขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอเคลียร์ quest ก่อน นะครับ แล้วก็มันมีเวลเวลดาวใช่ไหม เวลหนึ่งด้วยแล้วก็มีดาว แล้วก็พวกขนมขนมอันนี้ เดี๋ยวทำไมขนมชิปมีสองอัน ราคาต่างด้วยนะครับอันนี้เวลสี่เวลสาม ขนมเยอะโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ น่าจะยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนังมันก็ฉายนานเหมือนกันนะ โอ้แป๊บนึงผมทำถูกใช่ไหม ขออ่านความเข้าใจตรงนี้ใหม่ดิ อ่ารู้สึกว่าหนังจะหยุดแล้วแป๊บนึง คือผมยังงงกับไอ้นี่อยู่ อันนี้มัน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเวลาตรงนี้โคตรเดินเร็วอะ หรือว่ามันจะสลับกันจริงๆหรือเปล่า แป๊บนึง อันนี้น่าจะต้องหกสิบนะ แล้วเนี้ยสามสิบ ไหม โอ้ทุกยังงงอยู่เลย แป๊บนึงเรายืดเวลาไปได้ไหม อันนี้รู้สึกเอออันนี้มันรู้สึกว่าจะช้าขึ้นนะ นี่เวลาในการขายตั๋ว สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ขายตั๋วไม่ทันเลย บี หนึ่ง บี หนึ่ง เออโอเค กูจะคิดตรงคิดตังนะครับอ้าว มาแล้วมาเลย นั่งหน้านั่งหลังไม่รู้อะแต่ที่รู้เออศูนย์เออไม่ได้ เก้า ผมครับมาเร็วๆเจ๊เร็วๆเดี๋ยวไม่ทันไม่ทันนั่งฉายนะ ตังสดโอ้โหไม่ต้องทอนด้วย อย่าช้าอย่าช้าเร็วๆไม่ใช่บอกลูกค้านะบอกกูดิ <laughs> เอออ้าวเรียบร้อยครับขายไม่ทัน เฮ้ยแต่ไม่มีใครซื้อของตรงนี้จริงอ่ะหรืออาจจะซื้อได้แต่ผม คือผมต้องไปขายตั๋วตรงนั้นแล้วก็มาตรงนี้ไง หนังเริ่มแล้วนะครับ ไม่รู้ผมตั้งเวลาถูกหรือเปล่าแต่โอเคช่างปลาไหลครับ ตรงนี้เดี๋ยวมีอะไรสกปรกไหมจะบอกว่าผมดูยากมากเลย <laughs> อะไรสกปรกไม่สกปรกอ่ะ เฮ้ย คราวนี้มาสามคนเลยเว้ย อุ้ยโอ้โหตัวยาว <laughs> ตอนแล้วยี่สิบเจ็ดหรอสองเจ็ด ศูนย์ศูนย์อ่าโอเค นานๆทีจะมาเยอะครับ เฮ้ยแต่ผมขายแบบ ขายทั้งคืนเลยใช่ไหม นี่สี่ทุ่มแล้ว บี หก โอเค เครดิตด้วยอ่าไม่ใช่ ใครบอกไว้กดเลขข้างหน้ามาก่อนวะเนี่ย อ่าตรงไหนก็ได้โอเคผมครับ ถอนได้เลยเจ๊ หึมากับใครฮะ มีเด็กใช่ไหมข้างล่าง เด็กใช่ไหมอ๋อเด็ก <laughs> นึกว่าใคร เฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้ได้เยอะแฮะโอ้สามสิบเอ็ด โอเค เครดิตอีกแล้ว นะรู้สึกว่ารอบนี้ผมจะขายตั๋วนานนะรู้สึกว่า เราตั้งเวลาถูกใช่ไหม มีใครซื้อของไหม เฮ้ยมีอยู่เจ๊ว่าไงเจ๊ ซื้อของก่อนครับเคลียร์ตังค์ก่อน พี่ลูกค้าคนแรกอะโอ้ขนม อ่ะละแบงค์ทอนขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวเออผมตั้งเวลาถูกเฉยว่ะ หกสิบนาทียังนานเอาละ หรือไม่กี่นาทีนะครับแล้วก็ที่นั่งเยอะซะเหลือเกินตอนนี้ ใครสนใจก็จับจองที่นั่งได้เลย เดี๋ยวผมครับ เฮ้ยอู้มาสอง มาเป็นก็ อ้าไม่ทัน <laughs> โอ้หนังมันโอ้หนังมันเริ่มฉายแล้ว ขออภัยด้วยครับลูกค้า <laughs> ไปกันหมดแล้ว เอาแล้วรู้สึกว่าหนังจะจบแล้วแล้วก็ เราไม่สามารถขายข้ามวันข้ามคืนได้นะครับก็มันก็จะมีเวลานอนเหมือนกันนะครับสำหรับในการจบวันใช่แล้วก็ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเคลียร์ quest ไม่ได้เพราะว่า <laughs> คือบางทีผมก็อาจจะทำไม่ทันแบบเราอาจจะรับลูกค้าแบบอืมสักสิบคนแล้วก็หันมาดูว่ามีใครซื้อขนมเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ มีเด็กมามาดูด้วยครับโอ้แต่รอบนี้แบบคนเยอะจัดแล้วก็ตอนนี้เรามีต้นทุนอยู่เจ็ดร้อยครับ สามารถซื้อชั้นวางแล้วก็หาหนังใหม่ๆมาฉายได้นะครับหนังที่มันมีราคาแพงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็หนังเก่าผมอาจจะไม่ฉายเพราะว่ามันไม่ได้แพงนะฮะ <laughs> โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้เรานอนก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่เข้าสู่วันที่สองครับเช้าๆเลยแล้วก็เวลาก็เดินต่อไปนะถ้า เราไม่ทำอะไรมันก็จะผ่านไปเฉยๆนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวสำหรับ part part นี้ผมอาจจะต้องขอลาไปเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับก็ part หน้าเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันต่อนะครับสำหรับโรงหนังของเรานะครับหรือโรงภาพยนตร์นั่นเอง ก็บอกเลยว่าคนอื่นอาจจะไม่ไหวนะครับอาจจะต้องรอพนักงานเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวค่อยมาเช็คกันใน part หน้าแล้วกันครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมถึงท้ายคลิปกันด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ